มากันด้วยความตั้งใจมาจิตอาสาไม่มีการหลอกล่อด้วยคะแนนอะไรทั้งนั้นค่ะ ให้ความรู้ก่อนว่า ขยะมีกี่ประเภท และเราเนี่ยทำไมต้องจัดการขยะเรามีส่วนร่วมยังไงเราเป็นทั้งผู้สร้างขยะ ในขณะที่เราเป็นผู้สร้างเราก็หยุดสร้างได้เราก็คือช่วยกัน เก็บแต่เก็บเนี่ยคือเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ทุกอย่างคือต้องเกิดจากตัวเขา เพราะเก็บยังไงก็เก็บไม่หมด เขาจะต้องไม่ทิ้ง พอไม่ทิ้งเนี่ยเริ่มที่ตัวเขาก่อนเริ่มที่โรงเรียนแล้วเขาไปบอกที่บ้าน มันเป็นการถ่ายทอดจากนักเรียนไปสู่บ้าน และถ้าเกิดนักเรียนทุกคนทำแบบนี้มันก็จะไปสู่ชุมชน
เราได้ความตระหนักได้ พลังจากเด็กได้ ความเป็นจิตอาสาได้ สิ่งที่เด็กเขาเห็นคุณค่าอยากที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยากที่จะอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวอยากทำให้โรงเรียนสะอาดให้บ้านของเขาสะอาดแล้วก็ชุมชนของเขาสะอาด
เด็กๆเราเป็นเด็กเราก็ไม่เห็นว่าโลกภายนอกมันเป็นยังไงแต่พอเราไปข้างนอกมาเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าบ้านเราเนี่ย มันวิเศษมากมันเป็นที่ที่มันล้อมรอบด้วยเมืองแต่มันเต็มไปด้วยต้นไม้ เพื่อนเคยมาแล้วเพื่อนก็บอกว่า นี่บ้านอยู่กลางเมืองเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เด็กเห็นความสวยงามเหมือนที่เราเห็น คือวันนี้เขาก็ยังไม่รู้แต่พอวันหนึ่งเขาโตเหมือนเราเนี่ยเขาจะเห็นความสวยงามว่าโอ้บ้านเราเนี่ยธรรมชาติผู้คน เด็กๆน่ารัก